สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือรายการแกะรอยหยักสมองรายการที่จะช่วยให้คุณจุดประกายไอเดียธุรกิจครับวันนี้คุณแพทย์ภววิทย์ กลิ่นประทุมและผมอธิชาติวงศ์วุฒิวัฒน์ครับพร้อมทำรายการและนี่ครับท่านผู้ชมเสื้อที่ผมใส่อยู่นี่ครับแน่นอนวันนี้เราพูดกันถึงเรื่องของทีมฟุตบอลครับเขาบอกว่าทีมนี้มีแฟนบอลมากที่สุดมีรายได้มากที่สุดและปีนี้ครับเพิ่งคว้าแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกไปวันนี้เราจะมาคุยกับผู้จัดการทีมครับคุณรณฤทธิ์ ซื่อวาจาผู้จัดการทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ
ครับโอ้โหเดี๋ยวนี้ธุรกิจฟุตบอลนี่เป็นธุรกิจที่เรียกว่า มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกในกีฬาใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่เป้กันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับพี่เป้
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณแพทย์สวัสดีครับคุณหนองสวัสดีครับทางรายการเราอยากสมองครับ
ครับ ครับต้องถามก่อนว่า ถ้าให้จินตนาการในอดีตคงไม่มีใครคิดออกว่า
โอ้ธุรกิจฟุตบอลจะสามารถทำมาเป็นตั้งเนื้อตั้งตัวได้ขนาดนี้เลย
ธุรกิจจะมีมูลค่าขนาดนี้ ครับอยากให้พี่เป้เล่าคร่าวๆก่อนว่า ธุรกิจนี้มันมีโมเดลยังไงครับ
คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่เป็นอาจจะใหม่สำหรับบ้านเรา
ครับ
นะครับแต่ จากประเทศที่ฟุตบอลได้รับความนิยมเนี่ยหรืออย่างเช่นอังกฤษหรือลีกยุโรปเนี่ยจะเห็นว่าเป็นอุตสาหกรรม กีฬาจริงๆนะครับมีฟุตบอลอาชีพมี แผนดำเนินการธุรกิจมีรายได้หมุนเวียนมีคนเป็นขาประจำเป็นลูกค้าประจำ นะครับ
แล้วก็
มี transaction ระหว่างสโมสรระหว่างลีกเกิดขึ้นเยอะอยู่แล้วนะครับในตลาดระดับโลก
ต้องถามก่อนว่า รายได้เนี่ยปีหนึ่งได้เท่าประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
สโมสรเราใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเทียบกับยุโรปคงน้อยมากแต่ถ้ากับประเทศไทยผมเชื่อว่าก็เป็นน่าเป็นอะไรที่สูงก็แต่200
ครับ
ล้านครับ
โอ้โห 200ล้าน
200 ล้านต่อปีโอ้โหนี่
ครับ
มัน
แล้วผมเห็นในอังกฤษในสเปนเขาคนดูยอดเป็นหมื่นเป็นแสนวันหนึ่งธุรกิจโมเดลแบบเราจะเป็นได้แบบเขาบ้างไหมครับ
ครับ
มัน วัฒนธรรมการดูกีฬาของเรายังมีความต่างอยู่บ้างครับกับโมเดลที่อยู่ ในประเทศที่ฟุตบอลไปไกลแล้วนะครับอย่างมูลค่าตั๋วเนี่ย ตั๋วค่าเฉลี่ยที่นู่นอาจจะประมาณ 4,000-5,000 บาท
ครับ
ต่อใบต่อนัด
แต่ของ ต่อใบต่อคน
ครับ
ต่อใบต่อคนถ้าคูณจำนวน แสนคน 90,000 คนอย่างสนามโอลด์แทฟฟอร์ดจะดีที่ 97,000 ฮะนั่น
ครับ
คูณด้วย
เป็นตัวเลขที่มโหฬารมาก
4-5,000 เข้าไป
โอ้แล้วของเราตอนนี้ตั๋วอยู่เท่าไหร่ครับ
นะครับ ของเราเนี่ย ผมว่าค่าเฉลี่ยสโมสรเล็กๆอาจจะ50 บาท80 บาท100 บาทแต่ของเราเนี่ยสูงสุดคือ300แต่ก็มีห้องเป็น corporate box ซึ่งอาจจะอีกราคาหนึ่ง
เป็น
ครับ
ก็เป็นต่อปีเป็นแบบพรีเมียม
พรีเมียม
พี่เป้บอกว่า
เหมือน honeymoon seat
กันอยู่
มีอะไรนะมีค่าตั๋วฟังดูเหมือนว่ารายได้จะไม่ได้มีแค่นี้
สัดส่วนรายได้จะไม่ใช่แค่ค่าตั๋วครับจะไม่ใช่ ยังไม่ใช่เป็น proportion ใหญ่สุดของรายได้ของสโมสร
ครับ
ครับ
ฮะ proportion ใหญ่สุดสโมสรจะมาจาก sponsorship deal
สปอนเซอร์นี่เลยนี่คุณแพท
เดี๋ยว ให้ท่านผู้ชมเห็นภาพก่อน
นี่ครับ
ตัวนั้นมูลค่าเท่าไหร่คุณน้อง
เฉพาะแค่นี้นะครับเท่าไหร่ครับที่ดีลกันไว้
ตรงนี้ตัวเลข100 ล้านครับ
100 ล้าน
100 ล้านต่อปี
ใช่ครับ
ประมาณไม่ถึง10คูณ10เซนติเมตรนะครับ
200 เซนติเมตรครับ
200เซนติเมตร
ครับตารางเซน
ตารางเซนติเมตร
ติเมตร
ก็ประมาณ20คูณ10เท่านั้นเองนะครับแล้วไม่ใช่แค่นี้มีนี่อีก
อันนี้ก็หลักสิบขึ้นหมดครับหลักหลายสิบกันครับ
โอ้ไม่ต้องขายตั๋วก็ได้มั้งครับพี่เป้
ดีลนี้ทั้งหมดต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งว่าดีลนี้ทั้งหมด600ล้าน
เฉพาะของ SCG
ใช่ไหมครับ
ถ้า SCG ครับ SCG จะเป็นดีล5 ปีก็มูลค่า500 ล้านแล้วก็บวกกับ ถือหุ้นสโมสรส่วนหนึ่ง
พี่เป้ครับในต่างประเทศเองเราจะเห็นว่าสปอนเซอร์เนี่ยเขาสนับสนุนแค่เงินแต่ที่นี่มีการเข้ามาถือหุ้นด้วยของสปอนเซอร์
อันนี้ก็เป็นโมเดลอาจจะเป็นโมเดลที่เราพยายามที่จะ synergy กัน ระหว่างองค์กรที่มีความแข็งแรงคนละด้าน นะครับเมืองทองยูไนเต็ดมีความแข็งแรงเรื่องกีฬาเราทำกีฬาเป็นอาชีพ ขณะที่ SCG มีความพร้อมเรื่อง network นะครับแล้วก็แข็งแกร่งในด้านของเงินลงทุนต่างๆนะครับจะเห็นว่า SCG เนี่ยเข้าไปลงทุนในธุรกิจหลายๆด้านนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
การที่สององค์กรที่มีประสบการณ์แตกต่างกันเนี่ยมา synergy กันว่าน่าจะเป็นโมเดลที่มีสิทธิ์ที่จะ work
ครับ
และนี่เป็นแห่งแรกในประเทศไทยเลยป่ะที่เป็นโมเดลเข้ามาแบบนี้
ถ้าชัดเจนอาจจะเป็นรายแรกครับอาจจะเป็นสโมสรแรกนะครับที่ร่วมทุนกันแบบนี้อย่างจริงจัง
ที่ชัดเจนครับ
นะครับแล้วก็มีเป้าหมาย set goal ไว้อย่างจริงจัง
ต้องถามแล้วว่าแล้วเป้าหมาย
เราจะไปยังไงจะไปเพราะว่าดูเหมือนว่า
เป้า
ถ้วยก็ต้องเอาแชมป์ก็ต้องเอารายได้ก็ต้องทำด้วยเพราะว่าเป็นธุรกิจ
ต้องมีธุรกิจด้วยใช่ไหม
และแฟนบอลฐานแฟนบอลที่สำคัญเลยแล้วเราจะ balance ตรงนี้ยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้ว ต้องถามว่า vision ของสโมสรจะไปอยู่ตรงจุดไหนนะครับในเมื่อเราจะเป็น
ครับครับครับ
top team เราเคยต้องการคือผมเผอิญว่าอยู่ในยุคที่ เริ่มต้นทำงานกับสยามสปอร์ตผูกพันกับกีฬามาก
ครับ
ครับ
สยามสปอร์ตมีผู้นำองค์กรคุณวิโรทองซึ่งรักกีฬาจริงๆเริ่มต้นทำหนังสือกีฬานะครับแล้วก็ อยากเห็นเด็กไทยไปเล่นฟุตบอลต่างประเทศนะครับแล้วก็อยากมีทีมฟุตบอลอาชีพเราเริ่มจากตรงนั้นแหละครับแล้วถามว่าฟุตบอลเราบ้านเราเคยอยู่ตรงไหนเราเคยอยู่เบอร์ต้นๆของเอเชียนะครับเราเคยแข่งกับญี่ปุ่นกี่ครั้งกี่ครั้งเราก็ชนะเราสูสีกับเกาหลีใต้มากๆนะครับ
พี่เป้พูดถึงสมัยอดีตนานมากเลยนะครับตอนนั้น
ก็ถ้าถอยหลังไปสักเกิน20 ปีเนี่ย
ครับ
20 ปี
ผมอยู่ในยุคที่แฟนบอลคนไทยดูกัน 40,000 คนอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
ล้นสนามล้นลู่วิ่งเราก็เคยดูเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าโอกาสทางธุรกิจของฟุตบอลอาชีพบ้านเรามีเพียงแต่ว่า ขาดโครงสร้างขาดการบริหารจัดการที่เหมาะสม ครับ
ครับแล้วอย่างมุมมองของเมืองทองยูไนเต็ดเองนี่มองว่าตัวเองจะไปในจุดไหนครับ มี benchmark ไหมครับเช่นแบบว่าทีมไหนที่เรามองดูว่าเป็นต้นแบบของทีมฟุตบอลที่เราอยากจะเดินไป
คือถ้าเรามองเราเวลาเราพูดถึงฟุตบอลยุโรปเนี่ยเราก็จะนึกถึงทีมถ้าเอ่ย10ทีมก็จะมีบาร์เซโลนามีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
มีเรอัลมาดริดลิเวอร์พูล
เรอัลมาดริดอะไรต่างๆ
ครับ
พอเรานึกถึงเอเชียเนี่ย เราต้องการให้ชื่อเราไปถูก register เป็น top 10นั่นคือเป้าหมายพอเอ่ยชื่อมาว่าลองนึกถึงทีมที่มีคุณภาพมากๆมีประสบความสำเร็จแล้วก็มีแผนดำเนินธุรกิจที่ดีนะครับเราอยากให้ชื่อเราไปอยู่ตรงนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่เราพยายามที่จะก้าวทุกอย่างให้มั่นคงแล้วก็ให้แข็งแกร่ง
ในเอเชีย
ครับ
เมื่อกี้ถามนิดหนึ่งเมื่อกี้พี่เป้บอกว่ามีเคยมีประสบการณ์ในสยามสปอร์ตคือ
ครับ
มันเอาเข้ามาช่วยในการบิวเมืองทองยูไนเต็ดยังไงบ้างครับ
คือเราอยู่กับกีฬาเราอยู่กับการแข่งขันกีฬาระดับโลกระดับนานาชาติบ่อยนะครับผมไปอยู่สนามอย่างทีมโปรดเนี่ยไปลิเวอร์พูลแล้วก็ไปอยู่ในแอนฟิลด์บ่อยไปเฉลี่ยปีละ2หนนะครับไปดู ฟุตบอลต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับทั้งยุโรปในยุโรปเองหลายๆประเทศนะครับไปบุนเดสลีกาไป พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปสเปนหรือแม้กระทั่งฮอลแลนด์ล่าสุดเพิ่งกลับมาแล้วก็แม้กระทั่งฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโรนะครับเรามีประสบการณ์เรามีบริษัทที่ทำ sport marketing อยู่แล้วนะครับเรื่องพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นหัวใจสำคัญในการให้เรานำมา adapt ใช้กับการทำทีมฟุตบอลอาชีพได้ค่อนข้างดี
อืมครับ
แล้วตัวนี้นี่ฟังดูแปลกเพราะว่าปกติธุรกิจอื่นๆก็จะเป็นการขายสินค้าผลิตมาเพื่อขายแล้วว่าขายบริการแต่ที่นี่คือเหมือนขายทรัพย์สินด้วยก็คือตัวนักเตะ
เออ เอออะไรสำคัญที่สุดเนาะคุณอ๋อง
ครับแต่ว่า ฟังดูน่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าเกิดขายไปคนเก่งๆขายไปได้เงินมาแต่ทีมจะเป็นยังไงแต่ว่าต้องไปพักกันสักครู่ก่อนเลยนะครับ
งงไหม เออ ครับ
ท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการแกะรอยหยักสมองครับคุณแพทครับธุรกิจนี้ดูแปลกเพราะว่านักเตะเองดูเหมือนว่าเป็นส่วนสำคัญของทีมแต่ถึงวันหนึ่งก็ต้องขายเอาเงินเข้ามา
อืม เออใช่
เพราะว่ามีข่าวเหมือนกันเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาเขาบอกมีคนอยากซื้อ100 ล้านเลย
โอ้โห
ตรงนี้ถ้าเกิดขายไปอย่างนี้การที่จะ balance ทำยังไงบ้างครับ
คือถ้าตราบใดที่เรายังไม่ใช่สโมสรที่ร่ำรวยติดอันดับ top ของโลกอย่างบาร์เซโลนาที่ไม่ขายเมสซี่สักที
ครับ
เรอัลมาดริดที่หวงโรนัลโดเหลือเกินนะครับลิเวอร์พูลหวงซัวเรสเราก็คงต้องขายนักฟุตบอลอยู่นะครับมันเป็นธุรกิจแต่เมื่อ
ครับ
มูลค่าจากการ ขายเข้าไปเนี่ยหนึ่งนอกจากเป็นรายได้ของสโมสรแล้วเนี่ยเม็ดเงินตรงนั้นผมเชื่อว่าเราสามารถที่จะหา replacement ได้
ครับ
เหมือนวันหนึ่งที่เราเคยปล่อยนักเตะดีสุดของทีมเราไปอย่างสโมโรยาย่าที่ ปล่อยให้กับทีมในเบลเยียมนะครับคริสเตียนควาคูให้กับสโมสรฝรั่งเศสหรือแม้กระทั่งนักเตะในไทยเองอย่างณัฐพรพลิตกัปตันทีมเราก็ปล่อยให้กับ BC เทโรนะครับ
อืม
รู้แล้วแต่คือฟุตบอลต้องหมุนเวียนนะครับต้องมีการปรับวิเคราะห์
ครับ
ทีมในภาพรวม บ่อยๆนะครับอย่างต่อเนื่องโดยโค้ชโดย
ครับ
Technical Director
ครับฟังดูเมืองทองยูไนเต็ดเหมือนเป็นแกรมมี่เลยนะครับมีดาราอยู่แล้วมีการขายดารามีแฟนคลับอะไรสำคัญของอะไรคือแก่นของตัวธุรกิจตรงนี้ครับ
Value ของสโมสรผมว่าเราอยู่ที่
ครับ
ถ้าภาพรวมอันดับต้นๆผมให้ฟุตแฟนบอล
แฟนบอลครับ
ครับไม่มีแฟนบอลจะไม่มีสโมสรเพราะแฟนบอล
สำคัญที่สุด
จะนำมาในทุกๆด้าน แต่ก่อนที่จะมีแฟนบอลต้องเข้าใจว่าธุรกิจจะเดินไปเพื่อมีลูกค้า
ครับ
ครับ
จำนวนขนาดนั้นต้องมีอย่างไรบ้าง
ใช่
อืม
กระบวนการอย่างไรบ้าง
ตัวของนักเตะเองก็เป็นคนที่ดึงดูดแฟนบอลอยู่ส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับ
แฟนบอลจะต้องแฟนบอลต้อง devote ตัวเองให้กับทีม
อืม
เหมือนขายวิญญาณเหมือนมี
ครับ
passion กับทีม เพราะฉะนั้นสโมสรที่เขาจะต้อง follow เนี่ยจะต้องได้รับการเชื่อถือ
อืม
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราเชื่อคือเราขายความเชื่อถือกับแฟนบอลเพราะฉะนั้นจะต้องมี
ครับ
commitment ต้องมี belief ให้กับแฟนบอล
ครับ ครับแล้วเมืองทองตอนนี้นี่มีแฟนคลับกี่คนแล้วครับ
คือเราเชื่อว่าแฟนคลับที่หมุนเวียนในสนามเราเคยทำสุ่มตัวเลขนะครับน่าจะประมาณสักแต่200,000 คนที่หมุนเวียนเข้าไปอยู่ในสนามที่ค่าเฉลี่ยของแต่ละนัดในบ้านนะฮะจะอยู่ที่ประมาณ10,000 กว่าคน เราเคยไปสูงสุดประมาณแต่ 20,000 คนในยุคที่สนามยังไม่ติดเก้าอี้ทั้งหมดติดเก้าอี้ทั้งหมดจะค่าเฉลี่ยเราลดลงเหลือประมาณสัก 14,000 15,000 ซึ่งปีนี้เรามีประมาณสัก 5-6 นัดที่สนามเต็มขายตั๋วหมด นะครับ
หมื่นถ้าเอาหมื่นคูณด้วย300คุณแพทมันก็3 ล้านแล้วนะครับแล้ว 14,000 15,000นี่คือต่อนัด
อืม
ต่อนัดครับต่อนัดครับ
โอ้เป็นธุรกิจที่ โอ้โหมั่นคงเหมือนกันตอนแรก
โหเป็นแฟนเยอะมากใช่
คนคิดว่าโอ้โหเมื่อฟุตบอลไทยเห็นคนดูน้อยๆรังๆไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว
ไม่ใช่ครับ ตอนนี้คือมันจะเป็นคือจริง ๆ แล้ว เราต้องการให้ฟุตบอลเนี่ยไปเป็น topic ของชีวิตประจำวันของทุก ๆ คน
ครับ
คือตอนนี้คุณอยู่ออฟฟิศกันคุณคุยเรื่องฟุตบอล
อืม
คุณนั่งสังสรรค์กับเพื่อนคุณคุยเรื่องฟุตบอลให้ฟุตบอลเป็น part หนึ่งของ topic ในชีวิต
อืม
นั่นแหละครับวันนั้นฟุตบอลจะจุดติด หลาย ๆ คนก็จะต้องเลือกต้องมีทีมที่ตัวเองต้องเชียร์อาจจะเลือกด้วยเพราะว่า geography อยู่ใกล้บ้าน หรือ demography เป็นคนสไตล์คล้าย ๆ กับทีมนะครับมันมีหลายรูปแบบวิธีการ
ฟังดูแล้วคุณแพทผมสงสัยถ้าเกิดเป็นบริษัทปกติเราดูมูลค่าทางบัญชีเรารู้เลยแต่ว่าฟุตบอลมีฐานคนดูมีนักฟุตบอลแล้วเขาประเมินมูลค่ากันยังไงครับ
อืม ใช่ เออ ตีมูลค่ายังไงยังไงครับ
คือนอกจาก asset ที่จับต้องได้นะครับ อย่างเช่นตัวสนาม
ครับครับ
ตัว โครง ออฟฟิศหรือรถหรืออะไรของที่เกี่ยวพันกับสโมสรเนี่ยก็จะมีส่วนของนักเตะด้วย
อืม
นักเตะก็จะเป็น asset ที่มีมูลค่ามากๆ อย่างถ้าเรานึกภาพถึงบาร์เซโลนาเนี่ย ใครบอกว่าบาร์เซโลนาติดลบ 4,000 ล้านลองขาย เมสซี่คนเดียวเนี่ยผมว่าน่าจะ cover ทั้งหมดก็ที่ loss อยู่
เมสซี่คนเดียว5,000 ล้านเลย
เมสซี่คนเดียวเพียงพอครับ
เป็นธุรกิจที่ดูหลายคน
นะครับ แล้วก็ในส่วนอีกส่วนหนึ่งคือแบรนด์
แบรนด์ครับ
อันนี้ที่ SCG เมืองทองเนี่ยจะให้ความสำคัญมากคือเรื่องของแบรนด์สินค้า ภาพลักษณ์ของตัวสโมสร
ต้องถามแล้ว ที่คุยกันพี่เป้คุยกับทาง SCG เนี่ย มูลค่าของเมืองทองยูไนเต็ดตอนนี้มูลค่าเท่าไหร่ครับ
ขนาดนั้นเนี่ยตีมูลค่าอยู่ที่ประมาณที่แตะตัวเลข600 ล้านนะ
600 ล้าน
โอ้เป็นธุรกิจที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ได้เลยนะไซส์นี้600
อุ้ย
ล้านเนี่ย
เขาแต่แล้วต้องถามพี่เป้
แล้วมีแผนบ้างไหมครับ
เอ๊ะ
อันนี้เป็นแผนที่ประธานสโมสรคุณวิลงทองนะครับได้เตรียม
ครับ
เราคิดกันมาแล้วว่าทันทีที่เราสามารถให้ความเชื่อมั่นกับแฟนบอลได้วันหนึ่งหุ้นเรามีมูลค่ามี value จริงๆนั่นจะเป็นวันที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์
นั่นหมายความว่าอีกหน่อยก็คือใครที่เชียร์ SCG เมืองทองไม่ต้องไปโบกผ้าพันคออย่างเดียวแล้วไปซื้อหุ้นเพื่อสนับสนุนทีมได้ด้วย
เพื่อเป็นเจ้าของ
ถูกต้องครับเพื่อเป็นเจ้าของร่วม แล้วก็ทำให้
โอ้โห
เรามีความแข็งแกร่งในด้าน เม็ดเงินลงทุนในอนาคต
ฟังแล้วดูดีเคยมีประสบปัญหาอะไรบ้างไหมครับหรือว่าทำทีมมาก็ success เลย
เออใช่วิกฤตเป็นอย่างไร
จริงๆแล้วเราเริ่มจากฟุตบอลที่จะว่าได้แล้วจากศูนย์ด้วยซ้ำนะครับเพราะขณะที่ฟุตบอลเนี่ยขายตั๋วก็ไม่ได้สปอนเซอร์ก็ไม่มีดิวิชั่น2นะเราเริ่มจากตรงนั้นนะทำทีมในดิวิชั่น2ไม่ได้ว่าอยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกที่มีมูลค่ามโหฬารขนาดนี้
ครับ
เราเริ่มต้นจากฟุตบอลตั๋วต้องเชิญคนมาดูนักฟุตบอลในสนามมากกว่าผู้ชมที่ดูอยู่
โอ้โห
นะครับ
นักฟุตบอลเตะกัน22คนนะครับไม่รวมกรรมการแปลว่าผู้ชมนี่10กว่า
ผู้ชม 15
ต่ำ10ครับ
ต่ำ10
ต่ำ 10เราเคยคิดเอ๊ะทำไมโฆษกสนามประกาศรายชื่อผู้ชมจะง่ายกว่าไหมที่จะประกาศรายชื่อ
โอ้โห โอ้โห
นักกีฬาทั้ง 22คน
คือสั้นน้อยกว่า
ครับอาจจะรวดเร็วกว่า
ครับ
ครับเราเริ่มจากตรงนั้นนะครับแล้วก็เรารู้ว่า มูลค่าที่แท้จริงมันเกิดขึ้นต้องลีกสูงสุด นะครับในขณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเป้าหมายว่าทีมจะต้องก้าวไปสู่ลีกสูงสุดให้เร็วที่สุดนะครับการสร้างทีมให้แข็งแกร่ง
ครับ
นะครับแล้วพอนาทีที่เราขึ้นไทยพรีเมียร์ลีก2ปีเราได้แชมป์ดิวิชั่น2ดิวิชั่น1ไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ย ถึงเป็นภาระเป็น พันธกิจที่ต้องสร้างฐานแฟนบอล
ครับ
ครับฟังดูว่าขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ครับท่านผู้ชมมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วแต่ว่าการเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับอยู่ตรงไหนของในทวีปและถ้าเกิดว่าอนาคตครับอุตสาหกรรมของบอลไทยเขาจะก้าวไปยังไงครับตรงนี้หากอยากรู้ครับอดใจรอก่อนสักครู่หนึ่งครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแกะรอยหยักสมองครับท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นะครับคุณแพทเราทิ้งท้ายกันไปว่าอุตสาหกรรมฟุตบอลไทยจะไปยังไงการแข่งขันระหว่าง SCG ครับกับอันดับ 1-2 ในประเทศและต่างประเทศเป็นยังไงบ้างนะครับคุณแพทครับ
ครับ ต้องถามหน่อยว่าพี่เป้ว่าตอนนี้ฟุตบอลเราเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนแล้วของเอเชียหรือของระดับโลก
มันก็มีทางด้าน technical standard ทางด้านเทคนิค ด้าน commercial นะครับผมเชื่อว่า ด้าน technical standard ทั้งเรื่องการแข่งขันเนี่ยผมว่าเราเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ถ้าเปรียบใน Southeast ASEAN เนี่ย สิงคโปร์ S League เคยออกตัวก่อน
ครับ
มาเลเซียมาเลเซียลีก M League แล้วก็ต่อด้วย S League สิงคโปร์เราเคยไปดูงาน S League ด้วยซ้ำในยุคเมื่อสัก10 ปีที่แล้วนะครับ V League เวียดนามเป็นลีกที่มีเม็ดเงินมูลค่าสูง
เยอะโอ้เห็นคนดูเขาเยอะมากเลยของวีลีก
นักเตะ ต่างชาติค่อนข้างเยอะคนดูเยอะคนดูคลั่งไคล้เป็นฟุตบอลเป็นเบอร์หนึ่งขณะที่บ้านเรา ฟุตบอลในประเทศเป็นกีฬาเบอร์หนึ่งนะครับแต่ขาดการบริหารจัดการที่ดีนะครับมาไม่มีความยังไม่เป็นฟุตบอลอาชีพ ทันทีที่มีการ merge กันระหว่างทีมองค์กรกับทีมจังหวัดกลายมาเป็นทีมจังหวัดแล้วมี แฟนบอลท้องถิ่นนะครับให้การสนับสนุนเนี่ยฟุตบอลเริ่มจุดติด ทางสมาคมฟุตบอลกับการกีฬาแห่งประเทศไทยสนับสนุนถูกทาง ปรับโครงสร้างการแข่งขัน ปรับระบบจัดระดับลีกไทยพรีเมียร์ลีกดิวิชั่น1แล้วก็ดิวิชั่น2ซึ่งเป็นลีกระดับภูมิภาค cover ประมาณ70 กว่าจังหวัด ผมว่าตอนนี้ฟุตบอลในบ้านเราเนี่ยมีถึง100กว่าทีมนะครับ
ครับ
ร้อยเกือบน่าจะ117
อืม
ทีมที่เป็นทีมอาชีพ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นลีกที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast ASEAN แล้วถ้าเรามองไปเปรียบเทียบกับสเกลของชาติอื่นในเอเชีย ผมว่าเรามีอนาคตที่สดใสนะครับ เพราะว่าเราดูฟุตบอลมาก เราอยู่ตรงไหนก็เล่นฟุตบอล เรามีฐานลูกค้าค่อนข้างมากกับฟุตบอล ขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ย ความพร้อมใน infrastructure อาจจะสูงนะครับเม็ดเงินลงทุนอาจจะสูงนะครับรัฐบาล support สูง แต่กีฬาฟุตบอลยังไม่ใช่เบอร์หนึ่งของญี่ปุ่น นะครับแต่เขายังแตะฟุตบอลโลกได้นะครับประชากรน้อยกว่าไทยด้วยซ้ำนะครับขณะที่
อืม ครับ
เกาหลีใต้ยังมีปัญหาเกาหลีใต้ยังมีปัญหาเรื่องการจัดการแข่งขันยังมีเรื่องล้มบอลเรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องนะครับขณะที่จีนเป็นถือที่ลีกเกิดใหม่เหมือนลีกเร่งโต
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น จะเห็นว่านักเตะระดับฝีเท้าระดับโลกเนี่ยไปที่นั่นแล้วไม่ได้รับการจ่ายเงินเงินเดือนก็มีโครงสร้างยังไม่พร้อม
อืม
หรือแม้บางทีนักเตะอยากกลับก็มีนะครับอย่างเราเคยติดต่อเดลเปียโรอเล็กซานโดเดลเปียโรเนี่ยเขาเลือกที่จะเรามาไทยมากกว่าจะไปจีน นะครับ
อืมคือของเรามีโครงสร้างที่แน่นกว่า
พร้อมกว่าเป็นประชากร เป็นประชาคมฟุตบอลกว่า
ครับเอ๊ะแล้ว
ครับ
นะครับ
แล้ว
คนไทยต้องถามนิดนึงว่าคนไทยมีความคลั่งไคล้ในฟุตบอล
มากแค่ไหนใช่
มากแค่ไหนแล้วมันเกี่ยวกับไอการทำ Academy ของเมืองทองหรือเปล่าที่เอาคน Talent Search หา
ครับ
star พวกนี้ครับ
ผมว่าหลาย ๆ ทีมเนี่ยขายเสื้อ สมัยก่อนเราคงเห็น
แบบนี่เลย
แฟนฟุตบอลใส่เสื้อไปเดิน เดินใส่เสื้อฟุตบอลเนี่ยเดินตามห้างสรรพสินค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรต่างๆนี่อาจจะดูแปลกไปต้องไปเดินไปเที่ยวกันแล้วใส่เสื้อฟุตบอลแปลกเดี๋ยวนี้ไม่แปลก
ครับ โอ้เดี๋ยวนี้เดิน
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่แปลก
ห้างใส่เสื้อบอลใส่กางเกงขาสั้น
ใช่ผมก็ใส่ผ้าพันคออย่างนี้แบบเดินตาม
ครับ
ไม่แปลก
ไม่แปลกเราขายเสื้อ ขายสินค้าที่ระลึกอย่างเดียวประมาณเกือบ30 ล้านต่อปี
โอ้โห
โอ้
เสื้อแข่งอย่างเดียวประมาณ 6-7 หมื่นตัว
อือหือ
ต่อปี 6-7 หมื่นตัว
ต่อปีครับต่อปี
เอ๊ะแล้วแบบนี้เคยมีคนสงสัยว่าเป็นไฟไหม้ฟางหรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งจะมาบูมกันเมื่อสักประมาณ2ฤดูกาลที่ผ่านมาและช่วงนี้ก็บอกโอ้กระแส drop แบบนี้จะไปได้ในอนาคตแบบนี้เราสามารถไปได้ในระยะยาวไหมครับ
คือผมว่าอุตสาหกรรมนี้ไม่มีบริการไม่มี service แบบนี้แต่เมื่อเรามองว่าเป็นฟาร์มฟุตบอลเป็น entertainment business มันคือเพิ่งจะมี
ครับ
ที่ผ่านมาผมไม่ได้มีแฟนบอลดู
ครับ
ไม่เช่นนั้นแล้วเราคงไม่ดูฟุตบอล ต่างประเทศมากที่สุดในโลกหรอกครับ
ครับ
เรามีลิขสิทธิ์ English Premier League ทุกนัด เรามีบุนเดสลีกา
ของเยอรมันก็ได้มาแล้ว
ถ่ายทอด นะครับมีลาลีกาสเปนถ่ายทอด
ครับ
มีอะไรครับฟุตบอลผมว่าเราดูฟุตบอลมากที่สุดในโลก
ครับ
นะครับดูอังกฤษเนี่ยดูเกือบทุกคู่ นั่นหมายความว่าเราคลั่งไคล้ฟุตบอล
ครับ
เพียงแต่ว่าเรายังเราเป็นลูกค้าเนี่ย เราเป็นลูกค้าต่างประเทศ
ครับ
ขณะนี้ service เนี้ยมีเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้ว
เราจะสร้างจากในเมืองไทยขึ้นมาบ้างเมื่อกี้ค้างประเด็นไว้นิดนึงคือในเรื่องของการเปลี่ยนลูกค้าเป็น
ครับในเมืองไทยมีแล้ว
นักเตะเนี่ยประเด็นการสร้าง Academy นี่เป็นยังไงกับเมืองทองบ้างครับ
อ๋อ
Academy เป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนานักกีฬาไปยังนะเลเวลที่เราต้องการ
ครับ
ต้องยอมรับว่าฟุตบอลเราพัฒนาผ่านระบบโรงเรียน
อืม
การแข่งขันผ่านระบบโรงเรียนอยู่ เพราะฉะนั้นยังไม่ใช่ professional academy
ครับ
นะครับ นักฟุตบอลก็จะเรียนหนังสือด้วย
ก็คือเป็นเด็กที่ไปเรียนแล้วก็อาจจะไปเข้าชมรมฟุตบอลอะไรแบบนั้น
เป็นนักเรียนทุน ใช่ครับ เป็นนักเรียนทุน
ครับ
แล้วใครไปหานักบอลเนี่ยพี่เป้ไปเลือกเองเลยป่ะครับหรือว่า
แล้ว ก็ต้องก็มีทีมงาน scout
ครับ
เราจะมี network scout นะครับ แต่ก็มีที่โรงเรียนที่เราทำงานด้วยกันใกล้ชิด อย่างอัสสัมอย่างของ
อืม
SCG เมืองทองเนี่ยจะทำงานร่วมกับอัสสัมชัญธนบุรี
ครับ
นะครับ
ก็คือเป็นสกรีนเด็กเข้ามาแล้วก็เข้ามาเรียนด้วยแต่ว่าเน้นที่การฝึกฟุตบอลด้วย
ครับก็ระหว่างภาคการแข่งขันของโรงเรียนก็แข่งโรงเรียนอยู่ แต่ทันทีที่ว่างจากโรงเรียนเนี่ยก็จะมาซ้อมกับสโมสร อันนั้นเป็นส่วนของ Academy ที่เปรียบเสมือนเป็น co-project ร่วมกันกับโรงเรียน แต่ในสโมสรเราเนี่ยมี Academy ของเราเอง นะครับมีเด็กที่กินนอนอยู่สโมสรนี่กว่า100คน
ครับ
120 122 คน นะครับอันนี้จะกินนอนกับสโมสรเป็นนักเรียนทุน
อืม ครับ
ซ้อมฟุตบอลเช้าเย็นนะครับแล้วก็ไปเรียนหนังสือปรับ มีการสร้างโปรแกรมใหม่ โปรแกรมการศึกษาใหม่ระหว่างกับโรงเรียนนะครับเราดีลกับโพนิมิต
อืม
นะครับก็จะมีการดีลลักษณะนี้ แล้วก็ ซ้อมบอล หนักหน่อย
ครับ
ครับตอนนี้เรามีเด็กอยู่ตรงนี้100คน
โอ้อย่างนี้ก็มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงต้องถามว่าค่าใช้จ่ายของทีมฟุตบอลอย่างเงี้ยปีรายได้เยอะมูลค่ามหาศาลแต่ค่าใช้จ่าย
200 ล้านนะคุณแพท
แต่ละปีนี่คือเป็นไงบ้างครับ
เราก็ใกล้กันแหละครับ ค่าใช้จ่ายเนี่ยเติบโตแต่เรื่อยๆผมเคยของงบกุลวิ1.5
ไกล
ล้านเมื่อสัก6 ปีที่แล้ว
ครับ
ผ่านไป2 ปีกลายเป็น8 ล้าน
ครับ
ยังถูกมาอำอยู่เลยครับทุกวันนี้นะครับตอนนี้ค่าใช้จ่ายของทีมน่าจะอยู่ที่ตัวเลข160 170 ล้านต่อปี
โอ้โห
โอ้เยอะเหมือนกัน แต่ก็ถือว่าเป็นการลงทุนในทรัพยากรนะครับ
อ่าใช่ใช่
ในการสร้าง Facility เพราะว่าตอนนี้มีการทำสนามใหม่มีการต้องบอกว่าสร้างฐานแฟนบอลเพิ่มขึ้นมา
ครับครับก็อย่างที่บอกว่าฐานแฟนบอลเป็นเรื่องสำคัญเราโชคดีมากที่มีแฟนบอลที่ active
ครับ
แฟนบอลของสโมสรมีหลายกลุ่มกลุ่มที่ใหญ่คือกลุ่มอุลตร้าเมืองทอง ก็ต้องมีโครงสร้างการบริหารจัดการเขาเอง
อืม
ใช่ไหมครับว่าแฟนบอลเราเนี่ยออกอัลบั้ม12 เพลง
เพลงเชียร์ในสนามฟุตบอล
ครับอัดที่ small room
ผมมันเป็นเพลงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเชลซีลิเวอร์พูลเขามีเพลงอันนี้ก็มีเหมือนกัน
วางจำหน่ายนะครับ มีเพลงครับมีเพลงทั้งเพลงสากลเพลงไทยนะครับแฟนบอลก็จะนี่เป็นเหตุผลที่ทำไมเขาร้อง90นาทีไม่จบเพราะเพลงเยอะ
ครับ 12 เพลง
ครับครับนะครับอันนี้
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมฟุตบอลไทยนะครับ พี่เป้บอกเราแล้วว่าไม่ใช่เรื่องของไฟไหม้ฟางแน่นอนแต่นี่ครับจะเป็นอุตสาหกรรมที่มุ่งไปสู่อนาคตเพราะว่าตอนนี้คนไทยเสพฟุตบอลเยอะครับแต่ว่ายังเป็นสินค้าจากต่างชาติแล้ววันหนึ่งคนไทยก็จะต้องกลับมาครับดูฟุตบอลไทยและถ้าเป็นไปได้ก็ต้องถือหุ้น ทีมฟุตบอลไทยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
วันนี้ต้องขอบคุณมากครับสำหรับพี่เป้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณพัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับรายการแกะรอยหยักสมองครับหมดเวลาลงแล้วครับน่าเสียดายมากแต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้นะครับสำหรับแขกรับเชิญในสัปดาห์หน้าจะเป็นใครครับมาพบกันได้ในสัปดาห์หน้าวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ